สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาทุรส เนตรทองคำ เจ้าหน้าที่โครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ดำเนินงานภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว โดยนายประพิษวรรณสัง เกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ โครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บรรเทาปัญหาการว่างงาน ลดปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะ ภาคการเกษตรกรรมไปสู่ภาคอื่น ๆ และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนในท้องถิ่น มีความมั่นคงนะคะในการผลิตแหล่งอาหาร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ และเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่ห้า บ้านทุ่งกระบิน ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้วค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นแปลงของนางสำเนียงทิวาวงศ์ เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ แปลงนี้นะคะมีพื้นที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สาม ไร่ ซึ่งได้เริ่มดำเนินการนะคะขุดสระวันนี้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ สระนี้มีขนาด สอง งาน กว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ยาว สี่สิบสอง เมตร ลึก สี่ เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสภินทิวาวงศ์นะคะ เป็นทายาทของ
นางสำเนียงทิวาวงศ์ค่ะ
ค่ะ แม่ก็ได้ลงชื่อเข้าร่วมโครงการกับโครงการของหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ โดยดิฉันได้เป็นคนเข้าไปสมัคร แล้วเอาชื่อแม่ลงสมัครค่ะ ที่ของดิฉันที่เข้าร่วมโครงการมีพื้นที่ทั้งหมดสามไร่ อยู่ในหมู่ห้าบ้านทุ่งกระบิน ตำบลวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว อ่าดิฉันได้รู้จากโครงการนี้ตอนเข้าไปเล่น เฟซบุ๊ก นะคะ ก็เลยลองสมัครออนไลน์เข้าไปดู แล้วปรากฏว่าทางอำเภอแจ้งมาว่าดิฉันได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ดีใจค่ะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ก็เลยรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจมาก ที่เราจะได้ต่อยอดเดินตามรอยเท้าของพ่อต่อไป เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าดีใจค่ะ ก็อยากจะฝาก ความคิดเห็นถึงกระทรวงเกษตรนะคะ ว่าขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มีโครงการดีๆของพ่อหลวงมาให้เราได้เข้าร่วมโครงการ อ่าก็น้อยคนนะคะที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ เราได้เป็นหนึ่งในนั้นก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ และขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่สามารถนำมาให้เราได้ต่อยอดได้มีสระลูกนี้ ซึ่งสามารถต่อยอดในการปลูกผักที่เราได้ปลูกผักอยู่ มีสวนลำไยแล้วก็มีแปลงข้าวโพด แล้วก็ถั่วเขียวที่เราจะนำ สระน้ำลูกนี้ไปใช้ในการพัฒนาและต่อยอดต่อไปค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้เราได้พามาดูการขุดสระลูกที่ห้าของอำเภอวังสมบูรณ์กันแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเราจะไปดูการขุดสระลูกที่หกของอำเภอวังสมบูรณ์กันค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ